ดูช่องสรีระนะครับช่องสรีระตรงนี้นะครับ จะข้ามไปไหนไม่ได้ครับเราต้องไปตามช่องเขานะครับนี่ช่องสรีระ เราต้องคานลอดไปนะครับเขาบอกข้อมูลตรงนี้นะครับ มาดูนะครับ ช่องสรีระนะครับสำหรับคนอ้วนๆก็ต้อง <laughs> พิจารณาตัวเองนะครับไม่มีทางปีนขึ้นไปด้านบนนะครับอย่างท่านโน้นนะครับ นักท่องเที่ยวอย่างนี้นะครับ ก็ต้องลอดกันไปแบบนี้นะครับ ถ้ำสรีระตรงนี้นะครับคนอ้วนคนผอมไม่มีทางไปทางอื่นแล้วครับถ้าเรามาสำรวจ เส้นทางดินแดนมหัศจรรย์ตรงนี้ครับ เราก็ต้องรอดนะครับพนาก็ต้องรอดครับคนอ้วนคนผอมไม่มีทางไปครับตันครับตรงนี้ครับ มันตันครับเราก็ต้องไปกันแบบนี้นะครับ <laughs> นี่ทางรอดนะครับถ้ำสรีระนะครับช่องสรีระนะครับตรงนี้ช่องสรีระนะครับคนอ้วนคนผอมไม่มีทางไปทางอื่นครับต้องไปทางนี้ทางเดียวนะครับเอาตามพนารอดไปครับ ครับรอดกันไปนะครับ เราระวังหัวนะครับนี่ต้องคาน ใช้วิธีการคานนะครับคานอย่างเดียวครับออกทางโน้นนะครับ <laughs> เอาครับคานกันไปครับ มีดินสอเขียนด้วยอ่ะ ครับปากคานกันไปครับ ออกสู่ด้านนอกนั่นครับถ้ำสรีระนะครับ เอาครับคานขึ้นไปครับ ก็พ้นแล้วครับก็ประมาณเมตรหน่อยๆนะครับที่คานขึ้นตรงนี้นะครับ นี่คือถ้ำสรีระนะครับโอ้ย นะครับก็ลอดช่องนี้มานะครับเนาะ ช่องที่ทำช่องสรีระตรงนี้นะครับไม่มีทางอื่นปิดนะครับปิดด้านบนไปไม่ได้ครับผมโอ้ยนะครับ อ่ะ ไปกันต่อครับมีไปลอดอะไรต่ออีกนะครับ ก็เขาวงกตนะครับนี่มีสามช่องครับช่องหนึ่ง ช่องสองช่องสามนะครับเนาะแต่ก็ต้องลอดตรงนี้ไปนะครับช่องหนึ่งตันครับ ช่องสองตันครับ ตันนะครับตัน แล้วลอดช่องนี้ไปครับช่องนี้ครับ สาระสามารถลอดไปได้ครับ ตรงนี้นะครับนี่ ครับผมลอดร่องนี้ไปกันครับ ลอดช่องสรีระ นะครับก็ไปตาม ร่องของภูผา ตรงนี้กันครับ ก็ตาม นักท่องเที่ยวเข้าไปนะครับ หลายท่านก็ทำช่องแบบพนาเนาะ ก็ตามกันมาครับตามกันมา สู่ ดินแดน มหัศจรรย์ตรงนี้นะครับอันนี้มันป่องไปไม่ได้ครับ ไปไม่ได้ครับลอดกันไป ประมาณนี้ครับโอ้โห สุดยอดครับสุดยอด ครับมันก็มาตาม ร่องหินแบบนี้นะครับร่องหินแบบนี้กันเลยนะครับเนี่ย โอ้ยโอ้ยครับข้างบนนั้นก็ลื่นนะครับลื่นแล้วหนึ่งลายครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับเนาะ ทั้งบนหัว ทั้งใบไม้นะครับเนาะที่ต้องระวังกันครับการขึ้นมา หลงทางแล้วครับพี่น้องขอให้ไปทางไหนครับ นะ ก็ <laughs> พี่น้องบอกว่าพากันหลงทางนะครับ ผู้นำทางวันนี้ครับนายพรานป่าเราพาหลงทางครับ <laughs> หลังจากล้มไป ล้มไปที่หนึ่งครับไปทางที่เขาไม่ได้บอกครับ <laughs> นี่ครับไม่มีป้ายบอกทางนะครับ ตรงนี้ ก็มีหลายร่องนะครับ ไม่เหมือนเราไปถ้ำเมื่อกี้โพธิสัตว์เขามีอักษรนะครับอันนี้ถ้าเราไปผิดก็ไปทางตันนะครับ อันนี้เราออกมาทางนี้ครับ เมื่อกี้ อีกท่านหนึ่งนักท่องเที่ยวก็ลงไปอยู่จุดโน้นครับไปไม่ได้ครับ มีลุงมีรูไปเยอะครับ อันนี้อีกหน่อยน่าจะทำ ลูกศรชี้ให้นักท่องเที่ยวดูนะครับว่า ความลี้ลับตรงนี้ ในเขาวงกตตรงนี้นะครับ เป็นยังไงครับ ก็โมมาตรงนี้ ก็เหนื่อยแล้วครับอากาศข้างนอก สดชื่นครับ ตรงนี้ก็พดทะลุป่องมาตรงนี้แล้วครับโอ้ยเหนื่อยครับเหนื่อยครับ ก็ลอดถ้ำนะครับ ช่องพิศวงนะครับ ดินแดนตรงนี้ก็ คงมีสาระ ความสนุกสนานมาฝาก เอฟ ซี พนานะครับ ตรงนี้ครับที่เราลอดกันมาครับ ครับลอดกันมานะครับ ลอดมาจนได้ครับ เหนื่อยครับตรงจุดนี้นะครับเอาครับ ก็คงประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ก่อน